พี่น้องตุลเนี่ยกูไม่ค่อยอยากทายเท่าไหร่นะ จริงๆข้ามๆเลยได้ไหมว่าขี้เกียจถ่าย <laughs> ความโชคดีทั้งการงานธุรกิจการเงินเต็มเปี่ยมตลอดปีหกสองแน่นอนสวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนหรือพ่อแม่พี่น้องที่มีลัคนาสถิตที่ราศีตุลนะพี่น้องตุลเนี่ยกูไม่ค่อยอยากทายเท่าไหร่นะ จริงๆข้ามๆเลยได้ไหมว่าขี้เกียจถ่าย <laughs> คือมันดีครับพี่น้องตุลที่ผ่านมาแม่งก็โคตรจะดีแล้วเฮงใช่ไหมอะดีเอาละปีหกสองมึงก็ดีอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยคบพ่อกับแม่ดีเฮงเหมือนเดิมดีใจด้วยนะครับตบมือสิรอยเหี้ยอะไรตบมือเลยนะเราไปตัดริบบิ้นยังไงดูดีพฤหัสในปีหกสองแม้จะเดินออกเข้าเข้าออกออกยึกยักยึกยักแต่ถือว่าดูดีเพราะว่าจะเข้าพบไหนปั๊บมันก็เข้าพบน่ารักน่ารักอะเข้าพบการเงินบ้างเอาการเงินก็แจ๋วเข้าพบพบสหัสเพื่อนฝูงสังคมได้รับการยอมรับดีดีไปหมดเรียกว่าดาวเด่นดูดีไม่ให้โทษยังไม่พอหลังจากยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไปแล้วปั๊บราหูทกรรมยกออกจากในส่วนของตัวกรรมะหรือการงานเข้าสุภะอีกดอกหนึ่งนั่นคือราหูย้ายเข้าสุภะให้คู่คือในส่วนของพระเสาร์คู่มิตร หนึ่งเดียวคนนี้แบบเพลงพี่อุ๊กอัญชลีเลยเล็งกันเองยาวเต็มปีไม่มีขยับตลอดทั้งปีหกสองท่านจะมีการเดินทางอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเดินรัวๆและเป็นการเดินทางที่ได้ให้คุณประโยชน์อย่างดีเยี่ยมบวกกับมฤตยูยังคนแช่เล็งท่านอยู่อย่างนั้น เข้าอยู่เมษก็เล็งตุลเนี่ยถูกไหมฉะนั้นปั๊บมีการเปลี่ยนแปลงตลอดยาวๆไปเลยเรียกว่าความโชคดีทั้งการงานธุรกิจการเงินเต็มเปี่ยมตลอดปีหกสองแน่นอน เน้นนะถ้าจะเน้นในเรื่องการเงินแต่พฤหัสเนี่ยคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งการเงินต้องเตือนอย่างนี้ครับพฤหัสเป็นดาวบริสุทธิ์เป็นดาวที่บริสุทธิ์ ค่อนข้างแบบบริสุทธิ์ที่สุดแล้วบริสุทธิ์มากท่านต้องเล่นเรื่องการเงินแบบใสสะอาดตรงไปตรงมาด้วยนะอย่าอย่าไปโลภอย่าไปเน้นลงทุนแบบกูจะเอาแม่งเป็นล้านเน้นลงทุนน้อยๆปีหกสองเนี่ยการลงทุนแบบหนักๆไม่ถูกโฉลกกับท่านมึงจำใส่กระบาลไว้เลยโอเคนะฮะดูรวมๆแล้วการเงินดีแต่หากจะมีการเสียหายนั่นคือท่านจ่ายเงินไปกับอะไรครับ ทุกอย่างดีหมดเสือกป่วยฮะอันนี้ระมัดระวังป่วยสุขภาพดูแลควบคู่กันไปด้วยป่วยการเป็นเรื่องตุลมันเป็นเขาเรียกว่าตาชั่ง มันต้องสมดุลถ้าป่วยกับงานก็ใกล้ๆกันคือมันไม่ใช่ป่วยปักเข้าไปแล้วงานดีปึ๊กเนี่ยไม่สมดุลมันจะค่อนข้างแย่รักษาสมดุลเอาไว้การงานดีสุขภาพท่านดีตามไปด้วยรักษาสมดุลเอาไว้นี่จำไว้เลยนะพี่น้องตุลเนี่ยอะไรที่ท่านที่ท่านทำแล้วรู้สึกว่า เออมัน work เนี่ยก็ก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงมากคืออย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรวุ่นวายซึ่งท่านจะเปลี่ยนอยู่แล้วครับด้วยความที่ว่ามฤตยูเข้าเล็งลัคนาค่อนข้างเต็มมันนานอ่ะมันเปลี่ยนมากอยู่แล้วครับแต่ว่าท่านก็ต้องระมัดระวังอย่าไปเปลี่ยนขนาดฉีกมากมายอันนี้ยกเว้นท่านที่ทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวแล้วมันอิ่มตุนที่สุดแล้วตั้งใจฟังทำงานจนรู้สึกว่ามันไม่สามารถไปได้มากกว่านี้ได้แล้วอ่ะ คืออย่างนั้นอ่ะเปลี่ยนได้คือมันสำเร็จแล้วไม่รู้ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนได้แต่ไม่ใช่เพราะว่าท่านแย่หรือรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มสูตรยังไม่ไม่เต็มอิ่มรู้สึกเบื่อถึงอยากเปลี่ยนอันนั้นไม่ใช่มันต้องแต่การเปลี่ยนงานจะมีความแตกต่างมีระดับชั้นของมันฉะนั้นปั๊บถ้าท่านยังก็ก็แกล้งๆอยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนมากนะครับนี่ผมแนะนำเป็นการส่วนตัวสรุปแล้วพี่น้องตุลเนี่ยดวงดี นะครับผมพระสุดดาวประจำตัวเดินพุ่งกระฉูดเดินเสิร์ฟไวไม่เรียกว่าเดินวิ่งเลยดีกว่าราหูย้ายหลบทุกอย่างดูดียิ่งขอให้ท่านฉกฉวยจังหวะนี้เป็นการสร้างโอกาสมันทำบุญสร้างกุศลเป็นมหากุศลควบคู่กันไปขอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นปีที่ดีมหามงคลสำหรับพี่น้องทุกคนครับผม ฮะดูดวงอยู่ใช่ไหมอย่าดูต่อใช่ไหมกด subscribe ดิกดเลยนะดวงเด็ดเด็ดดวงดวงเด็ดเด็ดดวงเนี่ยกดเลยติดตามด้วยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
รูปเหมือนหลวงพ่อแถม ศีลสังวโร พระเกจิวัดช้างแทงกระจาด จังหวัดเพชรบุรี ที่ผ่านการจารยันเรียบร้อย ผู้ที่มีรูปเหมือนไว้ในครอบครอง เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ จะทำมาค้าขายร่ำรวย รุ่งเรือง เป็นเศรษฐี สนใจบูชา ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า